สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้หนุ่มน้อยสารคามก็ได้ปลาหมึกพี่น้องกับกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็หอยนางรมมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม ปีใหม่ปีนี้หนุ่มน้อยสารคามก็บ่ได้กลับบ้านเนาะครับพี่น้องก็ได้มาเช่าห้องนี่ครับผมเช่าห้องอยู่ข้างทะเลอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับพี่น้องนี่ครับผมแซ่บๆนำหนุ่มน้อยสารคามนะครับพี่น้อง <laughs> เริ่มสิหน้าแดงแล้วพี่น้องหมดหลายแก้วแล้วนะครับผม มื้อนี้หนุ่มน้อยสารคามก็มีโอกาสได้มาเที่ยวทะเลนะครับพี่น้องมานอนคืนนะครับผมอยู่ข้างข้างทะเลเลยนะครับผมคนเขาเจ้าก็มาหลายอยู่ครับผมมาเข้าดาวอยู่นี่ก็หลายนะครับพี่น้อง อันนี้สิเป็นงานพลุพี่น้องอยู่ใกล้ๆเพิ่นสิมีงานนะครับผมเป็นงานใหญ่อยู่เห็นเสียงดนตรีโอ้คักขนาดนะครับพี่น้องบุญครับผม อันนี้สิเป็นพลุมีอันงามๆเนาะครับพี่น้อง ประมาณหลายนาทีอยู่นะครับผม อันนี้หนุ่มน้อยสารคามก็ตัดมาให้พี่น้องในเบิ่งนะครับผมพุ่นครับผม อันนี้สิอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับผม อันนี้เป็นชายหาดพี่น้องนี่ครับผมช่วงนี้น้ำก็ลงแล้วนะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับผมช่วงยามเว้นนี่น้ำเต็มหมดตอนนี้ก็เห็นแต่ดินนะครับ พี่น้องนี่ครับผมน้ำก็ลดลงแล้วน้ำขึ้นน้ำลงนะครับพี่น้อง เบิ่งยามเบิ่งยามเว้นเอ้าน้ำคือหลายแท้บัดนี้พอมายามคืนเอ้าน้ำเสียไปทางใดหมดพี่น้องนี่ครับผม <laughs> อู้งามคักขนาดเนาะครับพี่น้องอู้พุ่นครับเบิ่งครับพี่น้องพุ่นป๊าดคักขนาดมื้อคืนก็เป็นคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับพี่น้อง หลายคนก็กลับบ้านนะครับผม ตอนนี้ก็มื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับพี่น้อง วันที่หนึ่งวันที่สองคนก็เริ่มหลั่งมาทำงานแล้วนะครับผม เห็นในเพจในเฟซก็รถก็ติดอยู่เนาะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่เดินทางมาทำงานนะครับผมชลบุรีระยองกรุงเทพก็ดีนะครับผมก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับพี่น้องนี่ครับผมสำหรับหนุ่มน้อยสารคามก็ <laughs> บ่ได้กลับบ้านนะครับพี่น้องนี่ครับผมก็หาเลาะเที่ยวนำทะเลนำหาดนี่แหละพี่น้องแถวระยองชลบุรีนะครับผมหาเลาะกินแถวนี้แหละพี่น้อง <laughs> บ่ได้กลับบ้านนะครับผม เดือนกุมภาก็จั่งสิได้กลับเนาะครับพี่น้องนี่ครับผมโอ้งามคักขนาดเนาะครับผมพู้นน่ะพู้นบู๊ <laughs> คนก็ออกมาเบิ่งหลายๆนะครับพี่น้องนี่ครับผมเอ้ยสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ